หมอลำแมนมาเสียงครึ่งว่าหน่อยออกลูกแท้
ทั้งว่าซา
มึงกับฟังกูก่อนนี่หามึง
เอา
กูมาก่อนมึง
กูกับมาหลังนี่เป็นอย่างนี่กูกับมากับหมอแค้นมากับผัวกูเนี่ย
เจ้าภาพเขาจ้างกูมาก่อนมึง
เขาก็จ้างกูคือกันแหม
เขาจ้างมึงจักบาท
สองแสน
สองแสนแม่มึงจะห้าแสน
แน่สรุปลูกขี้ตัวแม่ได้เนี่ย
ขอโทษที่กูกินลูกศิษย์อยู่กูเลือกฟังมึงเสียมาล้ำยังสี่ได้ยังไงกูมาก่อนมึงกูก็ต้องได้ล้ำก่อนมึงสัตว์ว่า
เขาจ้างกูมาก่อนกูต้องล่ำก่อน
โอ้ยอีเป็ดเอ้ยหัวแม่มันคืองอแทะ
เป็นหยัง
เบ้าตาคนแม่มันคือเบียกบงอเนาที่อีปอบมึง
เอา
หมุนมึงก็ได้
เออ
คนแม่มันคือกีโปมแท้
เอา
ไปหาทวงเขา
มึงใส่มาแม่มึงอย่างสุดสีเขียวนี่มึงอยากมาหนีดู
ปาด
เป็นอย่างยันหล่อน
โอ้ยอีปอบเอ้ย ขันกูไปไต่มึงขันมึงเป็นกบกูบ่แม่มันสยามซ้ำได้ดอนี่
ว่ากสิว่าพูด
ใส่ไปกับพ่อจากหนานผู้ใจคอยสิเศร้าข้าวอีปอบนี่ก็ได้ฉันกูหายตึกตดเหม็นนะมึงแม่
วาย
มึงก็ว่ากูคักแท้เมื่อนี่มึงมีงานบ่ยันหล่อน
เอ้ยกันนี่เดจะภาพจ้างกูมานี่ดิ
เออ
ด่าบ่นี่ ด่ามึงบ่นี่
เอากระนาต้องกันมึงกับยุพีแต่อีปอบมึง
มึงว่ามันเมียแด่บ่ เออซาเบาให้เจ้าภาพเขาเบากัน
เอาจังไหนล่ะบัดนี้เฮา
มึง มึงฉีดเสร็จแล้วบูเลยหมดนี่มึงหามล่ำมึงกูฉีดเสร็จแล้วมึงอยู่คนละฟังกับกู
มันมาหอดมันบ่ลำมันจะตีกันแล้วสุด
อันหมอลำไป
สรุปเสียวจากไหนแม่เจ้าภาพขาสันกับมานี่
ขอปรึกษากันไปอยู่คนละฟังหน่อยบอ
เออเออ
คนละฟังหนูฉีดเสร็จแล้วค่ะเป็นเจ้าภาพ
อันโคตรสกปรกมานี่เนี่ย
โคโสโคโสครับ ว่าจังไหนครับ
ให้ปรึกษาในบาทนี่โอ้ย
หนักอกหนักใจแท้
ลูกอีฉันนี่ไปจ้างหมอลำมาอีกคณะหนึ่ง
เออ
มันตำกันเห็นได้ในบาทนี่
ห่วย สิแก้ปัญหาจังได๋เนาะบาดนี้
อืมซอยเนี่ย
โอ้เอาจังซี่
ตั้งไหน
ก็ให้เราเล่นไปเลย
เอา
ก็เล่นน้ำกันนี่ล่ะเพราะว่าเรากับหมอลำคือกันอยู่
คืออยู่เมีย
เออแค่คนละคณะให้เราเล่นน้ำกันลวด
จ้างหมอลำตำกัน
เอาผู้หนึ่งล่ำทำนองขอนแก่นผู้หนึ่งทำนองขอนอุบลเทได้ไหน
ห่วย
เอา
มันปานนั้นทีเดียวนี่
โอ้ยมันหลายทำนองดิ
เสียแม่
ทำนองสั่นทำนองง่ายทำนอง
ลา
เอาต่อค่ะอยากล่ำหรอกค่ะ
เฝ้าทำนอง
ลองไหมลองไหม
โอ้ หมอลำยังมาเฝ้ามัน
หมอลำมิติใหม่เออลองเบิ่งเพื่อเจ้ามักก็ได้เด้
อันในสันถามเนี่ยค่ะ
ว่า
อีปอบนี่มันคือค่าสั้นแท้
หาซ่านผองกูเตะปากมึงเดี๋ยว
โอ้ยเขาเป็นผู้ยิ่งผู้ยา
เป็นแม่ยิ่งลูกเป็นแม่ยิ่ง
โอ้ยเนาะ
คนแมนมันคือจังปริโอกระดอกกระเดียมึงลุกขึ้นมึงได้ไปอีหามึง หมุนมันก็น่ะ
กูลูกเจ้าภาพเด้
โอ้ยกูเป็นโอลีฟ
โอ้ยกูสิบ้องโหจะผ่าน
ปาด
หมอลำหามันยังไงไปหาทวงเจ้าภาพ
จัด
เม็นนมหรือเนี่ยงอกกูถาม
มันโหลดต่ำ
โอ้ยโอ้ยก็เมียเขาไม่โหลดตำนี่
เจ้าภาพค่ะ
เออ
หมอลำมานี่บ่มีแนวกินแนวอยู่ให้กินบ่คะ
โอ้ย บ่ได้เอื้อนมากินเขาเอื้อนมาล่ำแหม
เอา
อีปอบเอ้ยขย้อนบ่มีแนวยืนแนวกิน
บ่แม่น
เจ้าภาพเขาเข้าใจผิด
ไปจ้างฉันว่าข่าวหาปุ๋ย เหล่ายาปลาปิ่งบ่ต้องขาดต้องหยัง
เออ
แนวอยู่แล้วกินเปรียบใส่ขากูมาหอด
เออ
พุ่นเด้พุ่นร้านค้าน้ำลายพุ่นซื้อเอาพุ่นตัว
มึงเข้าใจผิดแล้วมึงเข้าใจผิดแล้วอีอันนี้
ว่าจะได้คะ
เจ้าภาพเขาว่ามึงกินแมงเมาเขาแล้วไม่ได้หา
วัด
เอาเจ้าสิว่ามันเป็นกระต่ายติ
อันย่ำไหนกูสิได้ฟังก่อนสูล่ำนี่ฮะอีบ่แตก
เอาโลดค่ะมันบ่เป็นการเสียเวลาค่ะ
เออ ลำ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 
แม่เจ้าภาพขึ้นไปนางทั้งผุนเนี่ยค่ะอย่ามาเกะกะ
เอา ให้ฉันถามก่อน เนี่ย
เออ
โอ้
แม่จ้างมาตามกันสิพลสิล้ำก่อนค่ะ
แต่ตู้สิเฮ็ดตัวคันสุล่ำนี่กูสิจ้างเอา
เออ
มาสิจ้างได้ในสองวงมาซ้ำกันว่ะ
โคโสว่าจะได้ขาบริเอกล้ำก่อนค่ะ
อันน่ะเอาจังสี่เนาะมาพี่เจ้า เจ้าเป็นหมอลำเป็นหมอ
แม่นค่ะล้ำก่อนค่ะ
เพิ่นเพิ่นจ้างเจ้ามาก่อน
แปดแสนห้าค่ะ
แปดแสนหาจ้างเจ้าคือกัน
ห้าแสนค่ะ
ห้าแสน เอาจังสี่ ซุ้มเจ้ากันทำหน้าที่ไผทำหน้าที่มันนั่นแหละครับผม
ให้ล่ำพร้อมกันมาสันทอ
เออก็เอาแบบเอาแบบนั้นล่ะ
เว้ยเว้ยเอาจ้าจีซะให้หมอลำเถือกล่ำก่อนซะ
ว่า เอา
ข้าจะว่าให้ล่ำพร้อมกันก็ยกแล้วอีปอบมึง
หมอลำพร้อมกัน
เออ
อุ้ยตายว่าบัด